สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 66 Property Channel นะคะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านที่รินรดาสันทรายค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ Central Festival แค่ประมาณ 15 นาทีหรือว่า 10 นาทีนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเราเคยถ่ายลงไปในวิดีโอแล้วก็ในเว็บไซต์เรียบร้อยละ วันนี้เราจะมาอัปเดตทุกคนค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขายังประกาศขายอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ยังราคาเดิมค่ะ 4.9 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นบ้านที่รักษาดีมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ บ้านยังดูสภาพแบบบ้านใหม่อยู่เลยนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับโรงจอดรถ ซึ่งจอดรถยนต์ได้1คัน แล้วก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกสะดวกสบายเลยค่ะ อย่างเดิมค่ะ เราก็จะเจอกับห้องเก็บของ ซึ่งก็ยังจะเป็นจักรยานค่ะ ซึ่งมีขนาด 1.5 คูณ 2.5 เมตรนะคะ บริเวณด้านข้างนี้ค่ะ จะเป็นด้านข้างของตัวบ้าน จะเป็นสวนหย่อมค่ะ ซึ่งจะใช้หินกรวดค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 65 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 165 ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณซักล้างค่ะ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าต่างๆ แล้วก็มีบริเวณนี่ค่ะ ตากผ้า แล้วก็สามารถมีเตาบาร์บีคิวได้ด้วยนะคะ ทำอาหารหรือว่าดินเนอร์กับเพื่อนบ้านเพื่อนๆที่มาเยี่ยมชมที่บ้าน ที่สำคัญมีตรงนี้ค่ะ ที่แบบว่าเจ๋งมาก ที่แพรวชอบมาก มันจะเป็นราวตากผ้าแบบว่าสำหรับพับเก็บนะคะ ก็จะดึงมาสะดวกสบายค่ะ สำหรับแบบเวลาที่เราไม่ต้องการใช้ เราต้องการใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ประโยชน์ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ เพราะมันต้องใช้2มือนะคะ เราก็พับเก็บ ก็จะไม่ต้องเกะกะนะคะ บริเวณด้านข้างเป็นบริเวณสวนค่ะ อันนี้จะเป็นสวนเหมือนกัน สวนหย่อมด้านข้างบ้านนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ ตรงนี้จะใช้เป็นสนามหญ้าเทียมนะคะ ซึ่งดูแลง่ายมากๆเลย ทั้งดูแลง่ายทั้งตอนฝนตกหรือว่าตอนทุกสภาพอากาศนะคะ ตรงนี้จะมีพื้นที่พอสมควร ซึ่งเราสามารถตั้งโต๊ะสำหรับนั่งจิบชากาแฟในตอนเช้าได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ตรงหัวมุมเลยนะคะ ซึ่งด้านข้างขวามือของบ้านนะคะ จะไม่ติดกับเพื่อนบ้าน จะติดแค่อีกด้านเดียว และที่สำคัญบ้านหลังนี้เนี่ย หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ก็จะไม่ร้อน อันนี้แพรวถ่ายขณะตอนกลางวันนะคะ เวลานี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงค่ะ บ้านไม่ได้ร้อนเลย เพราะเจ้าของเขาทำได้ดีมากๆเลย พอเข้ามาข้างในบ้านจะเจอกับตัวห้องนั่งเล่นนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ โซนตรงนี้เป็นบริเวณรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็ห้องครัว ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ แบบ built-in นะคะ แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นโซน ชั้นวางของที่เราสามารถ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ อันนี้ไม่ได้ติดอยู่กับตัวผนังหรืออะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราวตรงนี้เนี่ยเราสามารถแกะออกมาได้ เพราะว่าจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรอยต่อที่เจ้าของเขาทำเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเราซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ย แล้วเรามีตู้เย็นขนาดใหญ่มากเนี่ย ขนาดใหญ่ 2 ประตูเนี่ย เราสามารถเอาตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วก็สามารถวางตู้เย็นให้ยาวถึงตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตู้เย็นขนาดใหญ่อะไรขนาดนั้น ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกค่ะ กว้างขวางค่ะ ไม่ใช่เป็นห้องน้ำแบบว่าขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ บ้านหลังนี้มีห้องใต้บันไดด้วย อยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กค่ะ สามารถเล่นหรือว่าใช้เป็นห้องใต้บันไดได้เลย หรือจริงๆแล้วเราจะใช้เป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ พอขึ้นมาชั้น2ค่ะ ตรงโซนด้านซ้ายมือของเราจะเป็นห้องนอน Master Bedroom แต่ว่าเดี๋ยวแพลจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ เรามาดูห้องน้ำกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับห้องนอนอีก2ห้องนอนนะคะ เขาจะมี rain shower ด้วย โซนตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งตอนนี้เจ้าของเขาทำเป็นห้องออฟฟิศ อันนี้ เราก็สามารถใส่เตียงเข้าไปได้อีกหนึ่งเตียงเลย ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ พอเข้ามาห้องนอนใหญ่อย่างแรกเราจะเจอกับโซนตรงนี้ค่ะ ซึ่งเตียงนี้นะคะจะเป็นเตียงสำหรับนวดค่ะ หรือว่าสปา แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ จริงๆพื้นที่พอเหมาะมากสำหรับการทำเป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนค่ะ เป็นเตียงแบบ king size ที่เราเห็นว่าห้องดูจะมืดๆทึบๆหน่อย จริงๆแล้วอ่ะเป็นเพราะว่าตัวประตูค่ะ ประตูและหน้าต่างของห้องเนี่ย เจ้าของเขาใส่ฟิล์มของ 3M ไว้นะคะ เป็นฟิล์มกันแดดค่ะ ซึ่งตอนหน้าร้อนเนี่ย ห้องมันจะไม่ร้อนมากนะคะ มันจะเย็นเลยขนาดตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ยังเย็นเลยค่ะ นี่ตรงนี้ เพราะว่าโซนตรงนี้ค่ะจะเป็นประตูแบบว่าเป็นฉากกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องแต่งตัวนะคะ และห้องนอนใหญ่ค่ะ จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย ห้องน้ำก็จะเป็นพื้นต่างระดับนะคะ นี่ที่เจ้าของเขาเขียนไว้ โอเค นี่จะเป็นบรรยากาศของบ้านนะคะ อายุการใช้งานของบ้านก็ปีกว่าๆกับ2ปีแล้วค่ะตอนนี้ แต่ยังดูแลดีมากๆเลย สภาพยังดูแบบว่าเหมือนใหม่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็ติดตามนะคะสำหรับใครชอบบ้านหรือว่าสนใจบ้านนะคะ ติดต่อเราเข้ามาที่ 66 property ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ